อพอดีเช้านี้เอาข้าวเอาข้าวให้ไก่ แล้วก็ให้นกพิราบ อยู่ด้านบน หลังคา อ่ะ อ่ะ กินข้าวฮะ สงสัยจะแม่ตัวนี้ละมั้งฟักไข่ อืม หมาคงกัดกัดไก่ฮะ เช้ามามองเห็น นอนตายอยู่พื้นดิน อันนี้ไข่ฝนตกมา ปรากฏว่าไข่มันคงจะเปียกน้ำฝนอ่ะ เออ แม่มันก็ไม่รู้ไปไหนคงจะแม่ตัวดำเนี่ย ไข่คงจะเสียแล้วเนี่ย ก็ฝนตกติดต่อกัน คงจะเสียหลายวันแล้ว ก็เห็นมันโอบอยู่ฮะ โอบไข่อยู่ ก็มันคงจะเสียไปนานแล้วมั้ง
น่าจะเป็นหลักฐาน ที่ที่เชื่อว่า อ่าผมน่าจะทำตามตามหลักสมบูรณ์แบบแล้วนะครับเราก็ก็ไปความยืนยันความบริสุทธิ์อยู่แล้วครับเพราะว่ามันย่อมมีทุกอย่าง ชัดเจนอยู่แล้วในการเข้าไปตรวจค้นก็เพิ่งมาเห็นหน้ากันตอนวันนั้นแหละอ่าก็ก็ยังยังยังรู้เลยว่า อ่าไม่ชื่อเป้อะไรอย่างเงี้ยครับไม่ก็ก็แค่นั้นเอง ก็คงนิดนึงอะครับแต่ก็คือโอเคเราก็ตั้งสติได้แล้วก็ไม่มีอะไรนะครับก็ก็เชื่อในพยานหลักฐาน
อืม
พลตำรวจตรีณัฐกรค่ะท่านก็ยืนยันนะคะว่าการเข้าร่วมตรวจค้นของทั้งสองท่านนี้ได้รับการมีหนังสือขอสนับสนุนกำลังพลมาจากผู้บังคับ
เอาข้าวโปรยตามพื้นดินให้ ทั้งนกทั้งไก่นะนกอยู่ด้านบนนะ
ก็เลยมีการส่งสองนายนี้ไปร่วมตรวจค้น
บนหลังคา
เป็นลักษณะการขอกำลัง
บินละ
กรณีพิเศษเนื่องจากมีความเชี่ยวชาญด้านการตรวจสอบวัตถุพยาน
บินกลับไปที่อยู่ของมันก่อนมั้ง
ซึ่งเป็นหลักฐานว่าตอนเข้าตรวจค้นบ้าน